เด็กและของเล่นเป็นสิ่งคู่กันครับ โดยของเล่นที่ดีจะช่วยฝึกพัฒนาการให้เหมาะสมกับช่วงวัย ของเล่นบางชนิดอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต โดยที่ผู้ปกครองไม่รู้ตัว ของเล่นที่เป็นที่นิยม แต่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เช่น เบบี้คริสตัล หรือที่เรียกกันติดปากว่าน้ำตานางเงือก เบบี้คริสตัล มีลักษณะคล้ายลูกบอลหรือลูกปัดขนาดเล็กหลากหลายสีครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ภายในประกอบด้วยสารเรซินและโพลิเมอร์ ซึ่งมีคุณสมบัติดูดซับน้ำไว้ได้มากกว่าน้ำหนักของตัวมันเองถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย เท่า ความน่ากลัวของเบบี้คริสตัลหรือน้ำตานางเงือก คือกรดในกระเพาะอาหารไม่สามารถกำจัดเบบี้คริสตัลได้ จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนจนสำลัก เกิดการอุดตันในทางเดินหายใจ หรือในกระเพาะอาหารและลำไส้ นำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดจนถึงแก่ชีวิตครับ การนำเบบี้คริสตัลออกจากทางเดินอาหาร จึงมักจะต้องใช้วิธีผ่าตัดเท่านั้น คำแนะนำเพื่อป้องกันการสำลักและกลืนสิ่งแปลกปลอม หนึ่ง ไม่ควรให้เด็กรับประทานอาหารในขณะที่กำลังวิ่งเล่น สอง จัดเก็บสิ่งของที่อาจเป็นอันตรายและให้ปลอดภัยจากการหยิบฉวยของเด็ก สาม หากกรณีที่เกิดการสำลักสิ่งแปลกปลอมให้รีบไปพบแพทย์ทันทีครับ สี่ การอุดตันทางเดินหายใจและทางเดินอาหารจากสิ่งแปลกปลอมบางอย่างจำเป็นต้องระวังเป็นพิเศษ และ ห้า หากสงสัยว่าเด็กอาจรับประทานสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจยืนยัน เนื่องจากการรับประทานสิ่งแปลกปลอมบางชนิดจะไม่แสดงอาการในระยะแรกครับ ดังนั้นเมื่อสงสัยว่าเด็กอาจรับประทานสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ควรรีบไปพบแพทย์เสมอนะครับ